วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆที่กำลังจะเรียนจบนะครับ ก็ใครก็ได้ปี 3 ปี 4กำลังฝึกงานหรือว่าคนที่กำลังจะเริ่มทำงานนะ คือผมอ่ะก็ไม่ได้อายุเยอะมาก แต่ว่าคิดว่าณช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงที่แบบเพิ่งเริ่มทำงานมา 3-4 ปีอะไรเงี้ย น่าจะแบบเป็นอะไรที่แบบว่าพอจะแชร์ให้คนที่เพิ่งเริ่มแบบ first jobber ได้อะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราแก่กว่านี้ อายุเยอะกว่านี้แล้วค่อยมาแชร์บางทีมันความสดใหม่มันไม่เหมือนกัน
อืม
ถ้าอายุเยอะกว่านี้อาจจะมาแชร์เรื่องแบบการวางแผนเกษียณ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คืองานอ่ะมันหายากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะ ถ้ามันหายากอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ต้องไปเครียดมันมาก ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีก็ดี เดี๋ยวนี้ข้อดีของยุคสมัยเนี้ยคือมันไม่ต้องแม่งเสียงดังชิบหาย
ไปตรงนู้นแล้วค่อยพูดดีกว่า
ตั้งแต่ปี 3 ปี 4อ่ะก็คือจริงๆเดี๋ยวนี้งานมันเปิดกว้าง แล้วแบบเราสามารถทำงานที่บ้านก็ได้ ที่สะพานพระราม 8นะครับใช่ปะหรือ 6
แต่
8สวยดี ก็คือเรื่องแรกด้านการเงินก่อนนะครับ ก็คือบางคนอ่ะ ตอนเรียนอยู่อ่ะ จะไม่ได้ทำแบบเหมือนบันทึกรายรับรายจ่าย เพราะว่าทุกสิ้นเดือนอ่ะยังไงก็คือแบบมีเงินจากพ่อแม่มาเติมใช่ไหมครับ คือแบบเดินตามมาด้วยสิอ๋อทุกสิ้นเดือนอ่ะเราก็จะมีเงินจากพ่อแม่มาเติมใช่ไหมครับ แบบคือแบบแล้วบางทีเรากินอาหารนะแค่แบบตอนเช้ากับตอนเที่ยง ตอนเย็นเราก็กลับไปกินที่บ้านเนาะแต่ว่าพอเราเริ่มมาทำเองแล้วทำงานเองครับ ก็คือบางทีอ่ะเราอาจจะไม่ได้แบบบางคนก็จะไม่ได้ขอเงินจากพ่อแม่แล้ว เราก็ควรที่จะทำพวกบัญชีรายรับรายจ่าย หรือว่าวางแผนการเงินตั้งแต่ต้นๆ เพราะว่าถ้าเกิดเงินมันหมดอ่ะมันจะไม่สามารถแบบไปขอพ่อแม่ได้แล้ว คือบางคนก็คือแบบหมายถึงว่ามันก็ไม่ควรไปขอพ่อแม่แล้ว ถ้าเกิดเราแบบบันทึกรายรับรายจ่าย แล้วก็วางแผนตั้งแต่ต้นว่าเดือนนี้จะเก็บเท่าไหร่จะใช้เท่าไหร่อ่ะ มันก็จะดีขึ้นอะไรเงี้ย เพราะอย่างตอนมหาลัยอ่ะ ถ้าแบบเดือนไหนช็อตอ่ะ เราก็แค่แบบทักไปขอพ่อแม่มาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือจะใช้วิธีแบ่งยังไงก็ได้แบบมันมีหลายแบบอะในเน็ตอะระวังหัวนะ มันมีหลายแบบในเน็ตแบบ20 30 50มีแบบอะไรอะหกไหอะไรเงี้ยก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ แล้วแต่ทำไมเท่ใช่ไหม
เออตรงนี้แบบ
มุมนี้เท่ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดทำปีแรกๆอ่ะ จริงๆอ่ะ บัตรเครดิตอ่ะใช้ได้ ถ้าเกิดว่ามีความรู้เยอะ ก็แบบใช้แลก point แลกอะไรได้ แต่ถ้าเกิดว่ายังแบบ โบเบ้เบ้เหมือนผมอ่ะในปีแรกอ่ะก็ ใช้เดบิตเอา นะครับ คือผมเพิ่งมีบัตรเครดิตมาใช้อ่ะก็คือเพิ่งปีนี้เองมั้ง เพราะว่า ผมอาจจะต้องจอดรถแล้ว มันไอ้บัตรเครดิตเนี้ยมันจอดรถได้ฟรีแบบ6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็เลยเอามาใช้ ที่เหลือเรื่องเงินก็คือเป็นเรื่องประกัน คือแนะนำเลยว่ามันจะมีประกันสุขภาพ ประกันชีวิตแล้วก็ประกันบำนาญใช่ไหมที่สำคัญจริงๆอ่ะคือประกันสุขภาพ เพราะว่าถ้าเริ่มทำตั้งแต่เด็กๆอ่ะเบี้ยมันจะถูกกว่าทำตอนแก่แล้วโรคเยอะแล้ว ส่วนประกันบำนาญประกัน ชีวิตอันเนี้ยจริงๆอ่ะผมว่าสำคัญน้อยกว่า จริงๆมันดูเหมือนจะสำคัญ เพราะว่ามันจะทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังใช่ไหมแต่ในความคิดเห็นผมอ่ะถ้าช่วงแรก ๆ เรายังแบบ โวเว่เว่หน่อย อย่างผมยังหาเงินแบบ ไม่ได้เยอะอะเราก็ต้องเก็บเงินไปลงทุนมากกว่าที่จะลงในประกันซะเยอะ อาจจะไม่ถูกใจ คนขายประกันหลายคนในนี้นะครับ ต่อมาเรื่องการงานก็คือ จริงๆอ่ะถ้าเป็นไปได้ตั้งแต่ก่อนเรียนจบอ่ะก็ทำงานพิเศษไปเลย เพราะว่า คือเพื่อนผมแบบ70%นะ แทบไม่ได้ทำงานตรงสาย คือแบบบางคนทำงานตั้งแต่ก่อนเรียนจบ หรือว่าบางคนแบบ จบแล้วก็แบบเรียนหรือว่า ไปหางานนอกทำจนแบบได้งานประจำจริงๆอ่ะคือถ้าเกิด เราทำงานพิเศษตั้งแต่ก่อนเรียนจบได้อ่ะแล้ว หัวหน้างานเขาใจดีกับเรา แล้วเขาจ้างต่อก็คือต่อไปได้เลย เอออะไรเงี้ยสำหรับผมนะสำคัญกว่าเรื่องเงินเดือนก็คือเรื่องเจ้านาย คือแบบ ถ้าแบบหัวหน้างานเราดีเราก็แบบ ให้โอกาสเราทำนู่นทำนี่เยอะอะไรเงี้ย มันก็แบบ เหมือนสร้างคือเรื่องประสบการณ์มันเป็นอะไรที่มันสำคัญกว่าเงินในช่วงแรกจริงๆอ่ะคือแบบ พอช่วงแรกๆจริงๆแบบเด็กๆอ่ะมันไม่ได้ใช้เงินเยอะก็ได้อ่ะอย่างส่วนตัวผมนะก็คือ ตั้งแต่ก่อนเรียนจบอะผมก็เริ่มแบบสอนพิเศษเอาอะไรเงี้ยแบบ อย่างตอนขึ้นปีหนึ่งก็คือแบบ สอนเด็กม.6 สอนเด็กปีห้าสอนเด็กม.5อะไรเงี้ยมันก็แบบได้ไอเดียว่าเราชอบสอนชอบเป็นครูไหมอะไรเงี้ย พอช่วงเรียนก็แบบจริงๆมันสามารถทำงานได้หลายอย่าง เช่นแบบขายของออนไลน์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้เวลาเรียนเยอะอะไรเงี้ย หรือสุดท้ายผมก็มาทำพวกรีวิวเนาะพวกรีวิวสกินแคร์รีวิว product อะไรเงี้ยครับก็ มันมีโอกาสเข้ามาก็สามารถเริ่มทำได้เลยอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันก็ไม่ได้ใช้เวลาเรียนอ่ะมันใช้เวลานอกเวลาเรียนซะเยอะ ส่วนใหญ่นะที่ผมเจอเพื่อนก็คือว่า แทบทุกคนอ่ะเข้าไปในการทำงานช่วงแรกๆอ่ะมันจะต้องมีช่วงเวลาที่แย่ อย่างหมิวเนี่ย อย่างตากล้องเนี่ยก็คือไม่ใช่แค่ตากล้องคือหมายถึงทุกคนน่ะมันต้องมีช่วงเวลาที่แย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องให้เวลากับมันหน่อยไม่ใช่ว่าแบบ เราออกเลยจริงๆอ่ะการออกเลยอ่ะมันดีตรงที่ว่าเรารู้ตัวเองว่าเราชอบไม่ชอบถูกไหมแต่บางทีมันไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบ แต่เรายังอดทนกับมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะ ผมว่าก็ทนแม่งไปเหอะประมาณปีนึงถ้าไม่ชอบจริงๆก็ค่อยออก จริงๆเพราะว่าสุดท้ายอ่ะพอผ่านไปเรื่อยๆอ่ะมันจะรู้สึกดีขึ้นเองเว้ย แบบเราจะเริ่มแบบอันนั้นเอง โอเคประมาณนี้ต่อไปก็เป็นเรื่องความรักนะครับช่วงแบบก่อนจบเข้าใจว่าส่วนใหญ่อ่ะมันจะต้องแบบ คือก่อนจบอะบางทีแบบเราก็ไม่ได้ทำงานที่เดียวกันกับคนคุยหรือแฟนเราอ่ะมันก็ยากอยู่แล้ว ก็ทำใจไว้ก่อนเลย ทำใจไว้ก่อนเลยว่าเออนั่นแหละแต่ถ้าไม่เลิกก็ดีเพราะส่วนใหญ่แบบถ้าผ่านมาได้ถึงจุดนั้นน่ะเขาก็จะแบบไม่เลิกกันแล้วป่ะแบบว่าส่วนถ้าเกิดว่าไม่รีบมากก็ตั้งใจทำงานก่อนช่วงแรกเพราะว่าการมีความรักเนี่ย มันก็สวยงามแต่มันก็ใช้เงินเหมือนกัน ส่วนใหญ่อะ พยายามคบ ผมว่านะคือจริงอันนี้มันแล้วแต่คนผมไม่ไปเสือกเรื่องของคุณละกัน ก็แล้วแต่พวกท่านเลยนะ ก็แต่ส่วนตัวคิดว่าไม่ควรคบคนที่แบบ เหมือนเป็นภาระเราอะอย่างเพื่อนผมที่เป็นแบบผู้หญิงหลายๆคนนะคบกับผู้ชายที่แบบเหมือนไม่เอาการเอางานหรือว่าไม่ทำงานแล้ว กลายเป็นว่าผู้หญิงต้องไปแบบเลี้ยงดูหรือดูแลเขาเยอะอะก็อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับแต่ผมไม่ได้เหยียดเพศนะคือหมายถึงว่า ถ้าผู้ชายเป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนกันก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่ผมแค่ยกตัวอย่างไม่ใช่ว่า ผู้หญิงดีผู้หญิงที่ทำงานแต่ผู้ชายไม่ทำงานคือแย่แต่กลับกันไม่ได้มันต้องไม่ได้มันไม่ได้ทั้งคู่นะใช่ถ้าคบแล้วไม่ดีก็อยู่คนเดียวไปดีกว่าเนาะ ที่เหลือด้านครอบครัวนะครับก็ ตอนเริ่มทำงานจะเข้าใจแล้วว่า เงินอ่ะมันก็หายากพอสมควร นะพ่อแม่เราเนี่ยกว่าจะเลี้ยงมาได้เนี่ยมันก็เหนื่อยนะครับ ก็ อย่างน้อยๆอ่ะอาจจะต้องแบ่งเงิน จากที่ทำงานให้เขาบ้าง คือถ้าเกิดเริ่มน้อยๆไม่เป็นไรถ้าสมมติผมว่านะถ้าต่ำกว่าแล้วแต่ค่าครองชีพถ้าต่ำกว่าหมื่นสองหมื่นอาจจะแบบ เริ่มจากแบบให้น้อยๆก่อนก็ได้แบบ500 1,000อะไรเงี้ยอย่างน้อยๆสัก 5% 10% เนี่ยกำลังดีโอเคที่เหลือก็คือพยายามให้เวลากับที่บ้านเยอะๆอย่างเช่น คือจริงๆอ่ะอย่างผมเนี่ยพอเรียนจบแล้วอ่ะก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่า ครอบครัวเป็นครอบครัวเล็กแบบมีแค่พ่อมีแม่แล้วก็มีอาม่านะครับแล้ว ก็มีลูกคนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือน ถ้าเกิดเราไม่อยู่กับเขาช่วงเนี้ยต่อไปอ่ะพ่อแม่เราก็จะแก่ขึ้นเยอะ มันดูเหมือนว่าเราเพิ่งเริ่มเราเพิ่งจบแล้วเราอยากจะทำอะไรเยอะแยะอยากไปอยู่คนเดียวอยากจะไปอยู่กับเพื่อนเยอะๆใช่ไหมแต่มันเป็นช่วงเวลาที่แบบพ่อแม่เราเริ่มแก่พอดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็กอบโกยไว้แบบอยู่กับพ่อแม่เยอะๆนะครับ ส่วนตัวผมก็อยู่เยอะ แต่ว่าไม่ค่อยพาแกไปเที่ยวเท่าไหร่ก็ ถ้าเกิดว่าปามาดูอยู่ก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ เอาเป็นว่าถือว่ามาแชร์เรื่องราวให้ทุกคนนะครับ หลายคนอาจจะแบบแก่กว่าผม หลายคนอาจจะเด็กกว่าผมก็ใครได้ประโยชน์ก็หมายถึงว่าใครฟังได้ก็รับไป ใครฟังไม่ได้ก็ถือว่ามาเดินชมวิว มาเดินชมวิวโน่นนี่นั่นนะครับ แต่คิดว่าถ้าเกิดว่าน้องๆได้ฟังก็เหมือนแบบมีเพื่อนคุยมากขึ้นแล้วกัน เหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่ารู้สึกเคว้งหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ ทักมาได้นะครับ หรือว่ามาเดินเที่ยวกันได้ มาถ่ายคลิปกัน ประมาณนี้